ไป
วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 แล้วนะคะ ที่มาออกกำลังกายลดน้ำหนัก คอยติดตามดูนะคะว่าจะสามารถลดน้ำหนักได้หรือไม่ภายใน 2 อาทิตย์ ฝากติดตามด้วยนะคะ สู้ๆค่ะ
ไอ้บอกเกี่ยวกับลบไป ไอ้เสือแมวมาแล้ว เก่งบ่เก่งบ่หูแต่ก็สู้บ่ถอย1 ต่อ 100ข่อยก็ซอยมาแล้ว ยิงแทงบ่เข้าจอดบ่ต้องแจงลบกันเป็นแถวเดี๋ยวจะหาว่าคุยบ่เคยคุยโมอวดโตกับไผ นักเลงอยู่ใสบอกมาพร้อมลุยที่จัดการให้เอาไปเฮ็ดปุ๋ยเอาหุยเลหุยเรื่องลุยคอยใจ ประสบการณ์โชคชนหนักหนา ลุยมาทั่วฟ้าเมืองไทย ไม่เคยเกรงกลัวผู้ใด ชายาก็พากันตั้งให้โปรดจำเอาไว้ ไปคือไอ้เสือแมวเก่งบ่เก่งบ่หูแต่ก็สู้บ่ถอยไปอยู่ไฟรอยลุ่มหนึ่งมาแล้ว ยิงแทงบ่เข้า